วันนี้วันพฤหัสที่ 29 ตุลานะคะ ที่วัดเลียบสงขลานี่นะคะ จะมีการทอดกฐินกันนะคะเพื่อนๆ วัดเลียบทอดกฐินนะคะ วันนี้ 29 ตุลาทอดกฐินกันนะคะ วัดเลียบค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาใส่บาตรกับป้าแดงค่ะวันพฤหัส มีข้าวมันไก่ค่ะ มีแกงคั่วไก่หน่อไม้ มีข้าวเปล่า มีไก่ผัดขิง มีข้าวเหนียวถั่วดำแต่ไม่ดำนะคะ นี่ถั่วไม่ดำค่ะ แล้วก็มีมันฝรั่งเลค่ะ อันเก่ารสกุ้งเผาน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ซื้อมาเป็นแพ็คใหญ่ๆ มีขนมคนทีขนมโบราณค่ะ มีจะโก้ยค่ะ แล้วก็มีขนมก่อเละขนมโบราณเหมือนกันค่ะ แล้วมีขนมปังนะคะ ของฟาร์มเฮาส์ไส้ไก่หยองน้ำพริกเผากุ้งเซเว่นค่ะ ก็มีน้ำเขียวค่ะ น้ำเขียวพี่บิ๊กไปกินซ่าๆค่ะ มีข้าวต้มมัดด้วย แต่อันนี้มาเดี่ยวนะคะ ไม่มัดมา <laughs> มีน้ำเปล่าค่ะ มีดีน่าไลเบอรี่ สูตรน้ำตาลน้อยค่ะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะเพื่อนๆไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัย มีกินมีใช้ตลอด มั่งมีสีสุขบุญรักษาค่ะ ไปค่ะไปใส่บาตรกันเลยค่ะเพื่อนๆ ดีวันพฤหัสค่ะเพื่อนๆ ไปใส่บาตรมาแล้วนะคะ หญิงทำสำเร็จอีกวันค่ะวันนี้ พิชิตเขาน้อยได้แล้วค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มาเดินออกกำลังกายกินลมชมวิวกับพี่หญิงสงขลากันนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะลุย วิ่งมาทุกวันก็หาได้ทุกวันแน่ค่ะเพื่อนๆเขาน้อยสิคะ อยู่หรือเปล่าเอ่ยมาแล้วแม่มาแล้ว เด็กๆลาเต้ชานม ลาเต้ชานม ลาเต้ชานม ลาเต้ชานมลูก ลาเต้ชานมลูกแมวเข้ามาให้แล้วลูก มาได้ลูกมาแล้วมา มาเร็ว มาลาเต้ชานมมา ลาเต้ชานม ลาเต้ออกมากินข้าวสิลูก อาสตรีทอาร์ตนี่บ้านของคนสงขลาสมัยก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ หัวมุมถนนเลี้ยวขวาไปทางนั้นนะคะจะเป็นถนนนางงามค่ะเพื่อนๆ ถนนนางงามนี่ของกินตลอดสาย นี่ร้านนี้นะคะ หมี่ผัดลุงเปียกนะคะมีนะคะแต่ตอนนี้เขาเลิกไปแล้วค่ะ เนี่ยเขาเลิกไปแล้วแต่ก่อนลูกเขามาขายอยู่พักนึง เลี้ยวขวาไปถนนนางงาม เนี่ยแต่ก่อนเขาขายอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆตอนเย็นๆนี่รถเขายังอยู่นะคะเนี่ยรถเขา ขายหมี่ผัดแต่ก่อนเย็นๆ บางคนเขาบอกหมี่เสี่ยงโชค <laughs> เขาจะผัดกระทะใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆ ผัดกระทะใหญ่ๆเลย ได้หมูได้ลูกชิ้นได้หมูแดงได้ <laughs> แล้วแต่ เขาตักเนี่ยค่ะรถเขายังอยู่แต่เขาเลิกไปแล้วนะคะ เนี่ยตู้เขาใส่เส้นหมี่ใส่ ถั่วงอกใส่หมูใส่อะไรนะคะเพื่อนๆ สงขลารุ่นหญิงน่าจะเคยได้กินทุกคนนะคะเขาจะขายตอน6 โมงเย็นนะคะ เมนูของแม่นะคะ ทำแป้งแดง หมูค่ะเพื่อนๆแป้งแดงหมู เนี่ยค่ะอุปกรณ์วัตถุดิบที่จะใส่ในแป้งแดงหมูที่เอาไว้ก่อนนะคะยังไม่ใส่นะคะพริก ก็ใส่ไข่เป็ดลงไปนะคะเพื่อนๆแล้วก็ คนให้เข้ากันนะคะตีค่ะ ยังบอกว่าพริกไว้ใส่ทีหลังไว้โรยหน้าตกแต่งหน้าให้สวยงามนะคะเพื่อนๆใส่เป็นดอกๆไปเลยเป็นเม็ดๆไปเลยค่ะไม่ต้องหั่นไม่ต้องซอย จัดให้สวยงามนะคะตกแต่งบนหน้าให้สวยงามแล้วเดี๋ยวเอาไปนึ่งนะคะเพื่อนๆ พอนึ่งถ้าเกิดนึ่งสุกแล้วเนี่ยพริกเนี่ยคะเวลากินเนี่ยก็กินไปทีละดอกๆเลยค่ะเอามายีในข้าว น่าจะได้แล้วแป้งแดง แป้งแดงที่บ้านทำกินกันประจำค่ะสมัยแม่อยู่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมากินกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆข้าวรูปหัวใจ นี่แป้งแดงทำเองร้อยลาวนี่ร้อยลาวเพื่อนๆ ชาเย็นค่ะชาเย็น ซื้อมาจาก วิกบนบ้านบน มาจากบ้านบนค่ะเพื่อนๆชาเย็น ร้อยลาว ร้อยลาว วันนี้หญิงร้อยลาวเพื่อนๆนี่มากินแป้งแดงกับหญิงไหมเพื่อนนี่มีพริกใช่ไหม พริกเนี่ยร้อยเอามายียียีคลุกข้าว นี่ คลุกข้าวร้อนๆ นี่ ยี ยีข้าว ยีลงในข้าวร้อนๆยี ร้อยลาวเพื่อนๆ กินข้าวด้วยกันค่ะ ร้อนเพื่อนๆ ไม่ได้กินนานแล้วค่ะเพื่อนๆแป้งแดง แป้งแดงไม่ได้กินนานแล้วนี่พริกนี่ไม่เผ็ดนะคะพริกเนี่ยไม่เผ็ด ใส่ไปเลย เนี่ย มือเลยซาวเลยแม่หญิงกินเนี่ย แต่ล้างมือก่อนนะคะเพื่อนๆหญิงก็ล้างมือแล้วเดี๋ยว นี่ โอ้ยเพื่อนๆ กับข้าวร้อนๆเพื่อนๆแป้งแดง ใส่ไปเลย ยังไม่ได้กินนานแล้วค่ะเพื่อนๆแป้งแดง กินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวหญิงขอไปร้อยก่อนนะคะเพื่อนๆนะ <laughs> มึกน้ำก่อนมึกน้ำ มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ หากินยากแล้วค่ะแป้งแดงนี้ หากินยากจริงๆค่ะหญิงยังซื้อตลาดนัดวันอาทิตย์ไม่ก็ตลาดนัดวันศุกร์ตลาดนัดอำเภอเพื่อนๆซื้อมา เป็นถุงถุงละ35 บาท มีแป้งแดงหมูแป้งแดง ปลาค่ะ เนี่ยยังได้มาทำร้อยลาวเพื่อนๆขออนุญาตไปกินก่อนนะคะเพื่อนๆ